จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะ แค่แวะมาบอก แวะมาแบ่งปัน ถ้าใครไปซื้อมะรุมจากตลาดก็จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลยนะ ปัญหาเรื่องอะไรมาค่ะ แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ การจะมาแบ่งปันวิธีการปอกมะรุมแบบง่าย ๆกันนะคะทำไมการถึงต้องเอามาแบ่งปันกัน เพราะว่าถ้าไปซื้อมะรุมในตลาด คือแม่ค้าเขาใจดีอยู่ละเขาบริการปอกให้ฟรีอยู่แล้วนะคะ แต่ทีเนี้ยเผอิญการได้ฟรีมา ต้องขอขอบคุณคุณป้าทองใบด้วยนะคะโอ้โห ให้มะรุมการมาแบบมัดใหญ่โตมากเริ่มเบอร์เทิมเลยนะคะ นี่เลยจ้าค่ะ วิธีการปอกมะรุมแบบบ้านๆแบบทั่วไปแบบเราคุ้นเคยก็จะเป็นแบบนี้ แต่แบบที่เราไม่คุ้นเคยการไปเห็นเนาะเคยไปเห็นอะที่เขาแกงส้มอะแล้วแกงกับเนื้อมะรุมเฮ้ยเขาทำกันแบบไหน งงไปอีกสิคะมันไม่ได้งงหรอกแต่แค่ว่าเอะอะตกใจเอ้ยทำแบบนี้ได้นี่ นี่เลยค่ะแล้วการก็ว่ามันกินง่ายกินสะดวกนี่เลยค่ะนะคะก็กินเป็นเม็ดเม็ดเนื้อเนื้อแบบนี้เลยมะรุมมันจะมีอยู่2ชนิดอันนี้มันจะเป็นมะรุมเนื้อมะรุมพันเนื้อพันเกษตรเนื้อมันก็จะเยอะก็ตามชื่อเลยค่ะถ้าเกิดเป็นบ้านๆสมัยก่อนที่มันขึ้นตามหัวปวกหัวปวกไร่หัวปวกนาอันนั้นคือมะรุมกระดูกพอมันเริ่มออกเป็นฝักพอทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะแก่เร็ว นั่นแหละค่ะการก็เคยชินกับไอ้มะรุมกระดูกนั่นแหละมาค่ะวิธีการปอกจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันค่ะนี่เลยมะรุมค่ะเลือกที่มันอ่อนๆเนาะเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันอ่อนมันแก่นี่ก็จับดูก่อนเลยนะมันไม่ยวบยวบมันแน่นๆนี้ค่ะก็โอเคยังใช้ได้อยู่แล้วก็จะให้ชัวร์ที่สุดเลยเดี๋ยวจะมาดูด้านในกันใช้มีดเลยค่ะคมๆแบบนี้เลยค่ะใช้วิธีการขูดแบบนี้เลย ขูดเอาเปลือกเขียวๆอะที่เราไม่ต้องการอะออกแบบนี้ ประมาณนี้ค่ะก็ให้มันหมดเขียวๆหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะตัดหัวแบบนี้ค่ะ ตัดแบบว่าไม่ต้องให้มันขาดอะเราก็ใช้มือหักแบบนี้แล้วก็ใช้ดึงแบบนี้ค่ะ อาจจะมีการเก็บรายละเอียดสักเล็กน้อยนึงแบบนี้เห็นไหม มะรุมมันจะฝักยาวถ้ามันฝักยาวเกินไปแล้วก็ตัดครึ่งก็ได้ไม่จำเป็นเนี่ยค่ะก็ตัดแบบนี้ ก็ใช้วิธีการแบบ ฉีกๆสักหน่อยหนึ่งเนี่ยพอเวลาเราจะมาตัดเป็นท่อนๆให้มันชิ้นพอดีแกงนะคะเขาก็จะใช้วิธีการแบบนี้ หั่น ข้อเงี้ยค่ะ ไม่ต้องให้ขาดเหมือนกับเป็นทำเป็นรอยบากแล้วก็ใช้วิธีการหักเงี้ยแล้วก็ลูดออก นะคะ เนี่ยก็จะได้แบบเนี้ย หนึ่งท่อน แต่ถ้าแม่ค้าเขาจะทำเร็วกว่าการเนาะ การไม่ใช่แม่ค้าการแค่ว่าเป็นนักกิน นักปรุงนักกินเนี่ยค่ะมันก็จะดึงออกมาแบบเนี้ย แล้วก็เก็บรายละเอียด อยากจะดูว่าอ่อนแก่นะคะผ่ามาดูเลยค่ะ เนี่ยแบบเนี้ยถ้าเห็นเป็นเม็ดขาวๆแบบเนี้ยอ่อนค่ะ แล้วก็เนื้อมะรุมตรงเนี้ยก็กินได้ มันยังมีความแบบว่าเนื้อยังนิ่มๆแล้วก็เนื้อมันจะมีความฉ่ำๆลองจับดูอ่ะมันจะมีความเปียกๆอยู่อ่ะด้วยความของยางของเยิงอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย เขาจะกินด้านในนี้นี่เม็ดก็ยังจะเป็นสีขาวสีเขียวแบบนี้ชัดเจนถ้าแก่เม็ดมันก็จะออกเหลืองๆหรืออีกอย่างหนึ่งถ้าจะให้ชัวร์ให้ใช้เล็บหยิกหยิกลงไปที่เม็ดอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยนี่หยิกง่ายมากเลยอ่อนมากอันนี้กินอร่อยถ้าเราหยิกลงไปที่เม็ดแล้วมันหยิกไม่ค่อยเข้าอ่ะอันนั้นมันแก่ก็ไม่ต้องไปกินมันเก็บเอาไว้ทำพันธุ์ได้ <laughs> แต่การทำให้ดูฝักเดียวเนาะเพราะว่าหลายๆคนการคิดว่าน่าจะทำเป็นกันอยู่ละแต่ยิ่งถ้าเกิดเราไปซื้อในตลาดอ่ะโอ้สบายเลยค่ะสมัยนี้เนาะแม่ค้าทำให้หมด ไม่ยากนะคะไม่ยากวิธีการปอกมะรุมแบบง่ายๆนะคะนี่เลยค่ะเอานะคะเสร็จไปแล้วค่ะหนึ่งแบบค่ะเดี๋ยวมาดูแบบที่การชื่นชอบนะแกงแบบมีเนื้อเนื้อโอ้โหกินกันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกินกันแบบเพลินกินกันแบบไม่มีสะดุด อร่อยจนฉุดไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยเพลินๆกันไปเลยจ้า มาค่ะมาแบบที่สองกันอันนี้นะการบอกแล้วค่ะเป็นแบบที่การชอบแบบเม็ดแบบเนื้อ <laughs> นี่นะคะมะรุมมาจ้า เตรียมช้อนมาค่ะ การจะใช้ช้อนนะคะเป็นตัวช่วยมาค่ะมาดูวิธีการทำเนาะการก็ไม่แน่ใจนะว่าวิธีการที่การทำออกมาแล้วมันได้ออกมาแบบนี้มันรวดเร็วที่สุดไหมนะคะมะรุมมันยาวใช่ปะก็ให้ตัดครึ่งเลยค่ะ ตัดครึ่งแบบนี้เลย ใช้มีดค่ะ แงะแงะ ใช้แงะนะการจะไม่ใช้วิธีการผ่าถ้าเราใช้มีดผ่าปืดลงไปอ่ะมันก็จะไปผ่าโดนเม็ดมะรุม ไปโดนเม็ดมะรุมมาเม็ดมะรุมมันก็จะไม่ออกมาเป็นแบบนี้การตั้งใจที่ว่าจะให้มะรุมอ่ะมันออกมาเป็นเม็ดเม็ดแบบนี้พอเวลาเรากินอ่ะมันเคี้ยวโดนอ่ะโอ้โหมันแบบว่ามันได้เต็มเม็ดไง การเคยไปเจอไปร้านข้าวแกงอะไรเงี้ยการไปเจอเห็นข้าวแกงแบบแกงส้มอ่ะเนื้อมะรุมอ่ะ ล้วนๆอย่างเงี้ยเฮ้ยมันน่ากินน่ะแต่ก็ไม่รู้ไงวิธีการเอาออกว่าเอาออกยังไง ว่าทำยังไงการเอาออก <laughs> เอาออกจากฝักมะรุมอ่ะจะเอาออกยังไงนะ นี่เลยค่ะการก็ลองมาทำดูเอ้ยคือมันดีอ่ะ นี่แหละค่ะการก็จะใช้วิธีการแกะแบบเนี้ย ทั้งสองอันเลยก็จะใช้มีดนำร่องก่อนเนี่ยใช้มีดนะคะแงะ แล้วก็แงะนิดเดียวแล้วก็จับฉีกมันจะมีร่องมีรอยของมันอยู่แล้วอ่ะมันจะง่ายมาก เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเม็ดมันก็เริ่มจะเหลืองๆแล้วนะนี่เริ่มเหลืองๆเนี่ยมันจะแก่ ให้ลอง อันนี้ดูก่อนใช้เล็บอะค่ะจิก นี่มันยังจิกเข้าอยู่นะเนี่ยค่ะมันยังจิกเข้าแบบง่ายๆอย่างเงี้ยใช้ได้ค่ะยังใช้ได้อยู่ นี่เลย ก็ง่ายๆเลยค่ะ นี่เราก็จะได้ในส่วนของ เนื้อที่มีเม็ดติดแบบนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะใช้วิธีปลดออกเอาเม็ดออกไปก่อนเลย นี่ แบบนี้เลยนะคะแล้วก็แกะดันออกง่ายมาก ง่ายได้เลย เห็นไหมง่ายมากเลยทีนี้เราก็จะได้ในส่วนของเม็ดเตรียมไว้มาค่ะในส่วนของเนื้อนิ่มๆนี้เราก็เอาด้วยมันกินได้นะคะช้อนค่ะใช้ช้อนเนาะถ้าช้อนมันแบบบางๆหน่อยอ่ะแบบบางๆพวกช้อนเขียวช้อนอะไรสมัยก่อนอ่ะโหการว่าน่าจะดีมากเลยเนี่ยค่ะใช้ช้อนขูดเลย ใช้ช้อนขูดแบบเนี้ย ขูดไปเลยค่ะ มันก็จะออกแรงนิดนึงนี่มันก็จะได้เนื้อออกมาแบบนี้นะคะแต่ถ้าเราเดี๋ยวนะเดี๋ยวกันนะใช้ช้อนกลับไปกลับมาแบบนี้ขูด เนี่ยค่ะแบบง่ายได้เลย แต่ถามว่าถ้าเราใช้มีด การลองดูแลวถ้าการใช้มีดปาดแบบเนี้ย นี่เห็นไหมมีดอ่ะมันจะไปกินขอบเปลือกด้านข้าง ค่ะแล้วก็เนื้อมันจะขูดไม่หมด เลยการมาสรุปทั้งหมดทั้งมวลอ่ะการใช้ช้อนดีกว่า ค่ะมันกินลึกดีแล้วก็มันไม่ไปกินขอบข้าง คือมันกินมันเลาะเนื้อออกได้เกลี้ยงกว่านะคะเมื่อเทียบกับมีดแล้วแล้วมันก็จะไม่กินขอบข้างเปลือกด้านนี้มาด้วยมันจะไม่ติดนะคะ มันก็จะได้ในส่วนที่เราต้องการแบบนี้ค่ะ เนื้อมะรุมแบบสวยๆแบบนี้ค่ะ พร้อมแกงแล้วค่ะเห็นไหมง่ายๆนี่เลยง่ายๆนะคะ แล้วก็ขูดเอาแต่เนื้อ ขูดเอาแต่เนื้อเลยนะคะ วางพยายามวางกดให้แน่นๆกับเขียงนะคะมันจะขูดง่าย ออกแรงนิดนึงอย่างที่การบอกอะค่ะเวลาจะกินเนาะก่อนที่เราจะทำกับข้าวกินก่อนจะกินเงี้ยเรามาออกกำลังกายกันก่อนนี่ออกแรงออกแรง ค่ะก็ง่ายๆประมาณนี้นะคะ ในส่วนของเส้นมะรุมอะค่ะถ้าเกิดเราปอกออกมาแล้วปุ๊บเฮ้ยมันยาวเกินไปก็ใช้วิธีการตัดทอนนะคะแบบนี้ค่ะ ทั้งสองแบบ ค่ะวิธีการปอกมะรุมนะคะแบบดั้งเดิมแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบต่อยอดละกันนะ <laughs> ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปหน้ากันมีอะไรง่ายๆนะคะมาแบ่งปันกันอีกค่ะรอติดตามชมกันด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ